ในเดือนเมษายนนี้เลยนะครับ ก็เดือนเมษายนนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าวันหยุดยาว เกมก็เลยมีกิจกรรมเยอะเป็นพิเศษ ใครจะมาเล่นตอนเนี้ย มาเล่นถ้าจะตามคนอื่นเขามาช่วงเนี้ย ต้องบอกว่าตามทันแน่นอนครับ เอาละอ่าเดี๋ยวแชร์กันก่อนเนาะ <coughs> โอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น live stream เนาะ ใครที่ดูย้อนหลังก็ก็จะเห็นนะครับผม ตอนนี้มีคุมใหม่นะครับผม แต่ว่าอันนี้เป็นคุมของเดือนก่อนๆเนาะ เดือนก่อนๆนะครับ เป็นคุมนี้ไดโนเสาร์ฮะ อันนี้เป็นคุมเกาะพยัคฆ์นะครับผม และคุมล่าสุดก็คือ Blacksmith นะฮะ โอเค คุมนี้ <laughs> คุมบาเลสต้าที่สวยสุดละนะครับผม เอาล่ะนะฮะ สำหรับของเดือนนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของคุมอะไรนะ เราไปดูกันก่อนนะฮะ อ่า ของเดือนนี้จะเป็นคุมอันเนี้ยนะครับผม อ่า ก็จะเป็นในส่วนของคุม Demon Demon Starlist Starlist นะฮะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ไม่ไม่มีคุมอันนี้ในของของเดือนนี้เนาะ เออ สวัสดีเดือนนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะ <laughs> โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะ เขาขอมา จี เอ็ม นะครับผมนะ จี เอ็ม ขอโปรโมท อ่า อาชีพใหม่ให้ด้วยนะผม ถ้าอะไรขึ้น live stream เนาะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้รับการอะไรนะ สปอนเซอร์อะไรใดๆแต่ประการใดนะ อืม มาด้วยใจล้วนๆนะครับ จี เอ็ม ขอโปรโมทนะผมเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวขึ้นให้ที่หน้าจอเนาะ เซิร์ฟเวอร์ใหม่ของ Yulgang นะฮะ กิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ เจ็ดบุปผาดาราสวรรค์ อื้อหือ อาชีพใหม่กดลงทะเบียนได้ที่หน้าเว็บไซต์นะฮะ อ่า เริ่มลงทะเบียนวันที่ สาม เมษายนนะครับผม จนถึงวันที่ สามสิบ อืม หนึ่ง ไอ ดี ร่วมได้หนึ่งครั้ง ขอชื่อตัวละครให้ถูกต้อง อ๋อ นะฮะ <coughs> ประมาณนี้ เข้าร่วมกิจกรรมแล้วได้อะไรอ่ะ สปินเหรอ โง่ฮะ ก็ อ้าว เดี๋ยวนะ ย้อนกลับ สปินหมุนของรางวัลได้ประมาณนี้นะครับ โอ้ มีกล่องปิดผนึกแปลงร่างอันยูด้วยนะครับผม โอเค มีไข่มังกรด้วย ลัคกี้ดอนะฮะ โอ้โหฮะ แล้วก็เมื่อลงทะเบียนจนครบสูงสุดนะครับ ก็จะได้ party buff ทั้งเซิร์ฟเวอร์ด้วย แล้วก็มนทินนะฮะ โอ้โห ลายเขียว ประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ Yulgang นะฮะ Yulgang ชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์ว่าเจ็ดดาราบุปผาสวรรค์นะครับ อ่า เข้ามาลงทะเบียนได้ของฟรียกเซิร์ฟกันเลยนะฮะ คือไม่ต้องห่วงได้ทุกคน <laughs> โอเค ประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ อ่ะ สำหรับใครที่อยากจะมาเริ่มเล่นก็มาเริ่มเล่นกันตอนนี้ได้เลย เอาละ ไปนะครับผม เรามาสู่ช่วงในส่วนของ กิจกรรมนะฮะ กิจกรรมแรกเลยนะครับผมก็คือ อ่า ตรงนี้เลยนะครับผมก็ผมอยู่ฝั่งมารเนาะ ฝั่งมารก็จะอยู่ฝั่งใครฝั่งมันนะฮะ ถ้าเทพอยู่ฝั่งนู้นนะ มาฝั่งนี้ <coughs> จะมี quest ทำได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ ค่ะ คุยกับผู้คุมกฎดำนะฮะ ชื่อ quest ว่า อ่า ผลึกวิญญาณสวรรค์และอเวจีนะครับ อ่า ผลึกวิญญาณอเวจี อ่า quest นี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยตัวละครสามสิบห้าขึ้นไปนะครับผม อ่า แล้วก็ไปกำจัด monster นะครับผม ก็คือกำจัดตัวที่ อ่า เลเวลห่างจากเราไม่เกิน เนี่ย สิบเลเวลนะฮะ มีแบบ เอส พี ไหม อืม ไม่มีแบบ เอส พี นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองรับในส่วนของธรรมะได้ไหม ถ้าเราเป็นอธรรมจะรับธรรมะได้ไหม เออ มันไม่แน่เว้ย อ่า ไม่ได้นะครับผม เนื่องจากพลังไม่เหมือนกันนะ โอเคนะครับ ของรางวัลที่จะได้นะครับผมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอเนาะ อ่า นี่ฮะ อ่า ค่าพิชิต หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน และไอเทมดังต่อไปนี้ ชุดคุม อ้อ ได้มีโอกาสได้คุมด้วยนะ คุม angel นะครับผม ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะ เทพยาเทพทลายภพ ยาไร้มนทิน รัศสีคำราม โอ้ ลายมังกรทองนะครับผม อ่า เหรียญ warp quest นะฮะ คุมจิตโอสถนะครับผม แนวที่โอสถ อ๋อ เฮ้ย อะไรเนี่ย ถ้าเป็น ธรรมะได้ชุด angel ครับผมนะฮะ ถ้าเป็นอธรรม จะได้ชุด devil อ๋อ ไม่เหมือนกัน อ่าฮะ อื้อหือ กิจกรรมนี้ อ่ะ อ่า แล้วแต่ฝั่งเลยนะครับผม <laughs> ก็คือถ้าเป็นอธรรมจะไม่ได้ชุด angel นะนะ เออ แต่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นธรรมะจะไม่ได้ชุด devil นะฮะ อืม ก็ดีนะกิจกรรมนี้ กินขนมรอเลย ต่อไปนะผมนะ ก็คือกิ่งท้อเนาะ กิ่งท้อนี่คือชุดกิ่งท้อนะ ถ้าอยากได้ก็เอากิ่งท้อไปตีกันนะฮะ ราคาประมาณนี้เนาะ <laughs> ข้ามเลยข้ามเลย อ่ะ ปาร์ตี้ buff นะผม ตั้งแต่วันที่สามเมษาถึงสิบเอ็ดเมษา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีทั้งหมด แปดตัวในปาร์ตี้ก็ buff สี่ร้อยนะฮะ buff สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไป ผมอ่ะคูณสองคูณสองวอประมาณนี้ วันที่สี่ถึงเจ็ด สิบเอ็ดถึงสิบสี่ อ่ะสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดนะครับผม อ่า ก็จะได้สองเท่าเนาะนะวอนะฮะ อันนี้คือไอเทมเก้าบาทนะครับผม อ่า ไอเทมเก้าบาทนะครับ ใครอยากจะอ่าไปซื้ออะไรก็ตามนี้นะฮะ แล้วก็อ่า special shop นะครับ จะเป็นกระต่าย เออไม่ใช่ดิ ชุดไก่ เออ สัตว์เทวะไก่ฤดูร้อนนะครับ จะได้ อี พี อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่า buff อ่า party buff สี่ร้อยก็รวมเป็นเจ็ดร้อยแล้วนะ อืม นะฮะ อ่า ก็จะประมาณนี้ อ่ะ level booster นะฮะ คือขายของนะครับผม ขายของ อ่า ยาไร้มลทินเลยปะเฮ้ย หลุดเน็ตหลุด เน็ตหลุด แป๊บนึง เออ มาละ อ่า นี่คือขายของนะครับผมนะ ก็ ถ้าใครอยากซื้อก็ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้ โอเค นะครับผม อ่า เอาละ ตอนนี้ก็ไปกันต่อเลยครับผมนะ ก็จะมีกิจกรรมประมาณนี้แหละ เออ มีสร้างตัวละครใหม่ด้วยนะ ใครที่มาเล่น มาเล่นใหม่เนี่ย ก็จะได้ อ่า สัตว์ ไม่ใช่ดิ จะได้ไอเทมสร้างตัวละครใหม่นะฮะ อ่า อ่า
เปลี่ยนมาโยกังละหรอ
เฮ้ย ผมมาเล่น Yulgang นานแล้ว เล่นเกม Yulgang ใน TikTok เนี่ย ก่อนเกมอื่นนะฮะ อ่า ผมเล่น Yulgang บ่อยที่สุด อาจคนอื่นอาจจะไม่ค่อยเห็นนะฮะ อืม เอาละนะครับผมนะ อ่า นี่ครับ ถ้าเราสร้างตัวละครใหม่ตอนนี้ จะได้ไอเทม อื้อหือ ใครมา ใครมาทีหลังนี่ได้ก่อนเลยนะ เออ เซิร์ฟแท้นะครับผม เซิร์ฟแท้ คือเซิร์ฟแท้เนี่ย ถ้าได้เซตสร้างตัวละครใหม่เนี่ย คุณสามารถเวลร้อยได้ในภายในไม่กี่วันเท่านั้นเองนะฮะ อืม เวลสิบก็ได้ของ สามห้า หกสิบ แปดสิบ นะครับผม มันจะได้ตั๋วนี้ด้วยนะฮะ ตั๋วเช่า นะฮะ อ่ะ ก็จะได้ไปแบบเอาไปแลกเครื่องประดับนะฮะ ที่ อ่า วังเย็นทะเลเหนือนะครับผม แล้วจะมีพวก เนี่ย เนี่ย เช่า เช่าชุด ชุดอาวุธนะครับ แล้วก็เครื่องประดับนะครับผม คือจะได้ครบทุกชิ้นเลย นะ ไม่ต้องทำของด้วย เออ ของดีจะตาย นะครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับเดือนนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับผมนะ กิจกรรมที่สำคัญที่สุดก็คือ คุมฟรีนะฮะ คุมฟรีเดี๋ยวเราจะไปทำกัน เนี่ย คุมฟรี คุม review นะฮะ คุม review นี่คือคุมฟรีนะครับผม ไปนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มทำการทำชุดคุมฟรีกันดีกว่า เดี๋ยวกดนี่ก่อนนะ quest ของเราตีห้าสิบชิ้น โอเค อ่า เดี๋ยวเราไป
หวาดดีครับลุงหัวเขียว
อ่าอ่าหวัดดีครับหวัดดีลุงลุงต่อมครับ ลุงต่อมเป็นไงบ้างครับเนี่ย เอ่อทำ quest ได้คุมหรือยังเนี่ย คุม Devil Angel อ่ะ คุมฟรีอ่ะ ได้มั่งยัง ได้มั่งยังคุณลุงลุงต่อมลุงต่อม
ยังไม่ได้เข้าเกมเลย
อืมทำไมอ่ะ โอ้โห ผมรีบก่อนเลย patch up ปุ๊บผมเข้าเกมปั๊บเลย ไม่งั้นเดี๋ยว อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่หายนะ เออ ได้ได้ซื้อโฉนดว่าเปล่าเนี่ย
เพิ่งเลิกงาน
นะ <laughs> ได้ได้ได้ซื้อโฉนดไว้ไว้เปล่าเนี่ยโดนที่เต็มแล้วละมั้งเนี่ย ตอนเนี้ยเข้ามาเข้าเกมตอนเนี้ย ไม่ได้ซื้อโฉนดตัวนี้ที่ที่เต็มแล้วนะ <laughs> เห็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วยังคุณลุงลุงต่อมลุงต่อมเห็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ยัง เซิร์ฟเวอร์เนี้ยเจ็ดดาราบุปผาสวรรค์นี่เซิร์ฟเวอร์ใหม่เซิร์ฟเวอร์ใหม่ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้คุมจริงๆเปล่าเออสรุปแล้วเซียนเจ็ดจะมาก่อนอาชีพใหม่ใช่ไหมโอเค ภารกิจเสร็จสิ้นทีมคุณได้รับชัยชนะ เอาล่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะ go to นู่นเลยนะฮะ อ่า อะไรนะ นันจูครับผม นันจู <laughs> ฮอนบัน ไม่ใช่นันจู <laughs> ไปเล่นเกมอะไรมาว่านันจู <laughs> เอาล่ะ อ่า ไปส่ง quest ครับผมฮอนบันไม่ใช่นันจู โอเค ส่ง quest ทิปโอสถ อ่าครับ ได้ทิปโอสถมาเนาะ ของรางวัลรู้สึกว่าจะมีโอกาสได้หลายอย่างนะครับผม แต่ว่าเราได้ทิปโอสถนะครับ โอเคนะฮะ ต่อไปกิจกรรมนะครับผมที่จะมีเนี่ยคือเป่ายิงฉุบ กิจกรรมละลายเอ็ม อือหือ อ่า กิจกรรมเมื่อกี้เนี่ยของ อ่า อะไรนะ เดี๋ยวนะ เป่ายิง กิจกรรม วิญญาณอเวจี อ่ะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอไป เมื่อกี้มันมีโอกาสได้คุมใช่ไหม โอ้โห ไม่ได้นะฮะ ต่อไปเป็นเป่ายิงฉุบนะครับ เป่ายิงฉุบ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอ เออ เดี๋ยวขึ้นไปที่หน้าจอนะครับ อืม ไม่ใช่ตรงนี้ หน้าจอ หน้าต่าง โอเค เป่ายิงฉุบกับเทพพยากรณ์อ่า โอเค เป่ายิงฉุบ ไปหาเทพพยากรณ์ เป่ายิงฉุบ อ๋อ ใช้เงินค่าเข้าร่วม ห้าล้าน นะฮะ ต่อหนึ่งรอบเนาะ โอเค อ่า เมื่อชัยชนะสุดได้เนี่ย จะได้อะไรอะตัวเป่ายิงฉุบสามชิ้น โอกาสได้สัตว์เลี้ยงมังกรคามไข่ด้วย เมื่อพ่ายแพ้ก็จะได้หนึ่งชิ้น อ๋อ ชนะได้สาม แพ้ได้หนึ่ง เอาไปหลอมยาได้ สร้างไอเทมพวกนี้ได้นะฮะ อืม โอ้ ถ้าได้แบบเยอะขนาดนี้ก็ เก้าเก้า ไอ้หนู สัตว์เลี้ยงหนูเหรอ ได้ยาเทพไร้มลทินด้วยนะครับผม แต่ว่าถ้าเราต้อง ต้อง ต้องแพ้ ต้องได้แบบ เป่ายิงฉุบชนะเยอะ ต้องเอาไปหลอมใช่ไหม อืม ชนะต่อเนื่อง อ่ะ เดี๋ยวลองไปลองดูกัน จะเสียเงินสัก สักนิดหน่อยแล้วกันนะฮะ เสียเยอะไม่ดี <laughs> แกเริ่มกระยาจกละ เออ อ่า เป่ายิงฉุบนะครับ ห้างครั้งละห้าล้าน ระวังถังแตกนะฮะ เรามีอยู่สามร้อยล้าน โอเค เอ่อ ผมขอเลือก ครั้งแรกต้องออกค้อน ต้องค้อนใช่ไหม ต้องเจอนี่กรรไกร เสมอครับผม เสมอไม่เสียเนาะ อ่า ไหนดูสิ เดี๋ยวนะ เสียง เสียง เวลาที่เราชนะมันจะมีเสียงด้วยนะ อีกทีดิ นี่ไงชนะ อ่าได้จะได้ตั๋วมาสามอันเนาะ โอเค เดี๋ยว เสียง ไม่มีเสียงพลุระเบิดตุ้มตามเลย มา ไปกันต่อนะครับผม แพ้ อืม ค้อนค้อน เสมอ แพ้ โอ้โห สุ่มแล้วกัน เสมอ ออกกระดาษ ออกกระดาษ มันจะออกเหมือนกันกับครั้งแรกเสมอ มากันไกล เสมอ กันไกลกันไกล ค้อนแล้วกันนะ อือหือแพ้ โอ้ สุ่ม เมื่อไหร่จะชนะวะเนี่ย เสมอ แพ้ เสมอ เสมอ เฮ้ย ชนะแยกกันมาเออ โอ้โห ของแท้ ได้สิบตัวละ เสมอ แพ้ เสมอ แพ้
ประดับมาบ้างยังครับ
ชนะ เออ ยังเลยครับ เฮ้ย ชนะ ชนะบ้างละ โอ้โห หายไปร้อยล้าน สิบแปดเหรอ สิบแปดอันหลอมอะไรได้บ้างเนี่ย อ่า skill โอ้ย skill อยู่ไหนวะ มันหลอมยังไงวะ ไม่ได้หลอมนานมากแล้วอะ เออ วิทยายุทธ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันหลอมยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะ กด อ่าคน
ผลิต
ซี เอ็ม หาคำว่าผลิตไม่เจอดิ <laughs> อ๋อ นี่ อ่า คอนโทรล เอ็ม นะฮะ วัตถุดิบพิเศษ ยุทธภัณฑ์ผลิตอาวุธ ตำนาน แหวนดาบ ไอเทมกิจกรรม นี่ไง อ๋อ แล้วมันลากไม่ได้เนี่ยทำไมมันดำติดตีเลย <laughs> หรือว่าต้องไปเรียน skill อะไรมามาหรือเปล่า โอ้ใช้ตัวเป่ายิงฉุบต้อง เป็นพันเลยเหรอ เป็นพันชิ้นเลยเหรอ
วัตถุดิบไม่ครบ
โอ้โห ไม่พอแล้วไม่ไม่ไม่มีตังค์แล้ว <laughs> ไม่มีตังค์โอ้โห ไม่มีตังค์แล้ว โอ้โหเป่ายิงฉุบ หมดตัวแน่ หมดไปร้อยล้านแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้อ่ะกิจกรรมก็ประมาณนี้เนาะวันนี้ผม Saiber ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ